เนาะ โอเคครับ ลองดูครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ หนุ่มคอมครับ วันนี้แนะนำ ตัวเครื่องยิงเอฟเฟกต์หรือว่ายิงพลุนะครับ ขนาด สิบสอง คิวนะครับ สิบสอง คิวตัวนี้จะแบ่งเป็นครับขนาด สาม เครื่องนะครับ คือสามโมดูลนะครับ โมดูลหนึ่งถึงสี่นะครับ หนึ่ง แล้วก็ ห้าถึงแปด นะครับ อันนี้ นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น เก้าถึงสิบสอง นะครับ แบ่งอย่างนี้ ตัวเครื่องใช้ถ่านขนาด เอ เอ นะครับ สี่ก้อน เครื่องละสี่ก้อนนะครับ ต่อตัวเครื่องการทำงานก็ เอามองตรงง่ายมาก ก็แค่ใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่านด้านล่างนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ ต่อ ต่อไฟ อันนี้ผมจะใช้หลอดไฟในการทดสอบนะครับ จริงๆก็จะมีในชุดจะมีแถมฟิวส์จุดขนาดมาตรฐานนะครับ ต้องใช้กับฟิวส์ ที่เป็นมาตรฐานนะครับ หัวฟิวส์นี่มันจะเป็นแบบไหนก็ได้ แต่ขอให้เป็นหัวฟิวส์มาตรฐานเนาะ มันจะมีสายสีเหลือง หัวสีส้ม หัวสีแดง อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ขึ้นอยู่กับ หัวฟิวส์แต่ละบริษัทแต่ละร้านค้าไม่เหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้ตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีแบบนี้ ที่พิเศษก็คือตัวเครื่องนะครับ เราสามารถแยกไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ สามจุด เช่นว่าอันนี้เอาไว้ด้านซ้ายนะครับ ตรงกลางขวานะครับ อะไรประมาณนี้ ตัวเครื่องจะทำงานแบบ อ่า อย่างนี้นะ ลองให้ดูนะ ง่ายๆเลย อ่า รีโมทมี ปุ่มตรงตัวนะครับ หนึ่งถึงสิบสอง โอเค ลองดูนะครับ กดเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่า โอเค คราวนี้ถ้าในกรณีที่เรา อ่า ต้องการให้ตัวเครื่องทำงานพร้อมกัน เช่นว่า ตอนนี้คือสมมติเรา เราแยกเป็นสอง บี หนึ่ง บี สอง ก่อนนะครับ อันนี้สมมติว่าผม ผมแยกไว้ด้านซ้าย แยกไว้ด้านขวา แต่ว่าต้องการให้มันทำงานพร้อมกันนะครับ เช่นว่ากดเลขหนึ่ง ให้หนึ่งอันนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็หนึ่งอันนี้ขึ้น อันนี้สังเกตมันเรียงอยู่เนาะ เห็นไหม เป็นอย่างนี้นะครับ อ่า วิธีการทำนะครับ หาไม้แหลมอันนึงแบบนี้ก็ได้ครับ นี่วิธีการทำนะครับ เห็นรูตรงกลางตรงนี้นะฮะ รูตรงนี้นะครับ ให้มันยิงคู่ก็คือเรากดเลขหนึ่งให้ตัวหนึ่งอันนี้ทำนะครับ ให้หนึ่งอันนี้กลายเป็นหนึ่งด้วย อันนี้มันเป็นห้าถึงแปด ให้ตรงเนี้ยกล่องมันเป็นเลขหนึ่งก็คือทำพร้อมกันนะครับ โอเค วิธีการทำนะครับ กดตรงนี้ค้างไว้นะครับ นี่เอาจิ้มตรงรูนี้ กดกดค้างไว้ กดค้างไว้จนไฟเหลืองกระพริบนะครับ ดึงออกนะครับ แล้วกดเลขหนึ่ง ปึ๊บ โอเค ในขณะที่การเซตเนี่ยครับ ไม่สมควรต่อฟิวไปด้วยนะครับ ให้ถอดออกจะมาจะเหมาะที่สุดนะครับ อันนี้ก็ลองดู กดหนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมครับ อ่า คราวนี้ถ้าทำเหมือนกันก็ทำได้นะครับ ให้ ให้ อ่า ตัวโมดูลทำงานพร้อมกันทั้งสามอันนะครับ อันนี้สมมติว่าผมลอง อ่า เลขหนึ่งเหมือนกันนะ ก็ทำเหมือนกันครับ ในกล่องที่ในกล่อง บี สาม นะครับ กดลงไป มันกระพริบนะครับ กดเลขหนึ่งครับ อ่าโอเค ตอนนี้ลองดูนะครับ กดเลขหนึ่งสองสามสี่นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้ โอเค การใช้งานก็มีประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องใช้ถ่านกัน เอ เอ นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สามารถต่ออ่าสายไฟจากตรงเนี้ย สายไฟจากเครื่องไปหาฟิวส์นะครับ ต่อพ่วงจากฟิวส์เนี่ย ฟิวส์ตัวนี้มาหาเครื่องเนี่ยได้ ไม่เกิน ยี่สิบ เมตรนะครับ ซึ่งจริงๆเราก็ไกลอยู่แล้ว ไม่เกิน ยี่สิบ เมตรอยู่แล้วเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้ ส่วนฟังก์ชันที่มันเสริมเข้ามา เป็นฟังก์ชันเสริมนะครับ ยิงอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าเราเลือกเวลาไม่ได้นะ ลองดูครับประมาณนี้ กด สิบเอ็ด สิบสอง พร้อมกันนะครับ โอเค ตัวเครื่องก็มีการใช้งานก็มีประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ตัวเครื่องให้ดู เดี๋ยวปิดเครื่อง ก็จะใช้ใช้ถ่านขนาด เอ เอ นะครับ อันนี้ผมลองใช้ถ่านถ่านจีนนะครับ ถูกๆเลยนะครับ ราคาแพ็คหนึ่งประมาณ สิบ บาท แต่ไม่แนะนำนะ ใช้จริงๆให้ใช้ถ่านชาร์จนะครับ หรือถ่าน alkaline นะครับ จะดีกว่า ไฟดีกว่าเยอะนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้สำหรับชุดนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ทักหรือว่า inbox เข้ามาก็ได้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับอ่าทดสอบนะครับ อันนี้ลองฟิวสายที่ต่อผมใช้สาย multi-core นะครับ ยาวประมาณ สิบห้า เมตร อย่างนี้นะครับ ถ่านที่ใช้เป็นถ่านธรรมดานะฮะอ่าหนึ่งฟิวนะครับ ลองผมต่อไว้เลขสี่เนาะ โอเคครับ ลองดูครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค เรียบร้อยครับ